อ่ะก็ขอกราบสวัสดีครับทุกท่านทุกคนเทิร์นเลยเอ้ยแชท โอ้แชทโอเคแชทอยู่แบบนี้แหละโอเคกราบสวัสดีนะฮะวันนี้ก็มาอยู่กับผมเช่นเคยซีคชิวๆนะฮะหลังจากที่เราโดนนวดมาจาก อาร์ ที เอ อย่างหนักหน่วงนะครับในเช้าวันนี้ มาซีคชิวๆกันดีกว่าเออมาดูว่าอาการเป็นยังไงใช่ไหมสิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดด้วยโอ้โหทำเป็นเล่น สิบเอ็ด สิบเอ็ด ขอประเดิมเลยได้ป่าวะขอประเดิมเลยได้ป่าวะ ไม่คิดอะไรเยอะ เห็นแล้วรู้สึกว่าใช่ต้องใช้โอ้ยลืม อ่าผมลืมอะไรรู้ไหมผมลืมแก้ skill อีกแล้วนะครับ เฮ้ยอย่าเพิ่งตันไว้ดิน้องอย่าเพิ่งตันไว้ดิน้องโอเคเราเราต่อต่อไปก่อน ใจเย็นน้องใจเย็นใจเย็นเออใจเย็นเออใจเย็น คือมันก็ลดเลือดนะแต่ว่ามันไม่เท่ากับเอ่อตัวชื่อว่าอะไรวะมันไม่มันยังไม่เท่ากับไอ้โอ้ยตัวนี้ ต้องรีบแล้ววะต้องรีบจัดการมันแล้ววะ เออต้องรีบจัดการมันแล้ววะเดี๋ยวเราโดนนะ ไม่ใช่อะไรเดี๋ยวเราโดนอุ้ยแต่มันบางนะมันบางนะตัวนี้ถือว่าบางอยู่ เอ้ยอย่าตันพี่ดิน้องเออ งั้นขออนุญาตปิดงานเลยแล้วกันครับ ขออนุญาตปิดงาน ทำไมใน อาร์ ที เอ มันไม่ได้เป็นอย่างที่คิดแบบนี้บ้างวะ วางเป็นติดวางเป็นติดนะฮะไอ้นี่แม่งไม่เอาอะไรเลย <laughs> โอเคนี่เราชนะแล้วนะ เอออ่ะเรียบร้อยนะครับจบไปบ้านแรกนะฮะแบบว่าเรียกความมั่นใจกลับมานิดนึงนะฮะใช้คำว่านิดนึงเพราะว่า ความมั่นใจเนี่ย แม่งโดนทำลายได้ อ่ะผมบ้านนี้ได้นะนี้ได้อ่ะไป ลุย เอาบ้านธรรมดานี่แหละอ่ะไปไปก่อนคิดไม่ออกเอาบ้านธรรมดาไปก่อน จิ้งจกจ๋าหนีข้าทำไมอืมตกแกตกโต ตกแต่คือตกโตจิ้งจกก็คือตกแก โตมาจนแก่มึงรู้ตกแกคือตกโตอะไรวะนะ เอาตัวนี้ก่อนนะค่าค่ามองก่อนนะตามทรงนะค่ามองไปเรื่อยๆตอนนี้เราเราแค่กลางบัฟของ กลางบัฟของแพนด้าได้ถือว่าจบนะครับกลางบัฟแพนด้าได้ถือว่าจบ นะนี้แหละเราก็เตาะไปเรื่อยๆเบาะมันก็เราเบาะไปเรื่อยๆเออมึงเบาะกูกูเบาะมึงนะเออแลกกัน นะต่างคนต่างเบาะอันไปเบาะอันมานะ ขอเปิดเกาะใส่หน้าทีดิเออ เออ เออ เออใจเย็นน้องเออกลางเราฆ่าเราฆ่าอีลมก่อนนะเดี๋ยวอีไฟปล่อยมันทำงานไปโอ้ ยมึงสตันน่ะดีน้อง เอามา เออใจเย็นใจเย็นน้องชายเดี๋ยวก่อนนะใครถึงก่อนวะอ่าเราเราถึงก่อนเราถึงก่อน เราถึงก่อนเรากลางไว้ก่อนนะครับเรากลางไว้ก่อนอ่าเราก็เข้าตัวนี้ เฮ้ยลืมไปว่าเราไม่มีลบนี่หว่า เราไม่มีลบใช่ไหมเหมือนเราจะไม่มีลบเออใช่เพราะว่า ลืมไปว่าแพนด้าผมไม่มี skill โดเอ้ยต้องกลางไว้ก่อนนะ หมายถึงว่าจริงๆควรจะกลางไว้ก่อนขอจิ้มหน้าทีดิขอจิ้มหน้าทีดิเออแบบนี้โอเคฮะแบบนี้เข้าตามเกม เออ เข้าตามกรอบออกตามประตูใช่ป่าวะนะพูดอะไรวะเนี่ย เอ้ยมา เออจะเห็นผมเพี้ยนๆนิดนึงนะเพราะว่าผมโดน อาร์ ที เอ มาเยอะ นะครับขออนุญาตเอาคืนขออนุญาตเอาคืนนะครับ โดน อาร์ ที เอ มาเยอะจัดนะครับบอกเลย นี่อะไรวะเนี่ย อันนี้น่าจะไหวนะเราน่าจะใช้ทีมนี้ไหวอยู่คิดว่าไปครับ ดี เค ลมม้าแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวนี้คือเจอเงือกเงือกไฟเยอะนะ เนี่ยเราฆ่าเราฆ่าอีอีปลาเก๋าก่อนนะครับ เออใจเย็นน้องใจเย็นน้อง เอ้นี่ก็เกมก็เป็นของเราแล้วเราก็วนไปเรื่อยๆนะครับ ต๊อกเขาให้ เฮ้ยใจเย็นน้องเราฆ่าอีลมก่อนเพราะดูท่าทางอีลมนี่น่าจะ damage หนัก อีลมเนี่ยน่าจะหนัก เออต๊อกไปน้องต๊อกไปต๊อกไปน้องต๊อกไปน้อง ต๊อกไปอีกทีหนึ่ง ขอจิ้มทีหนึ่งอ่ะอีลมตายแล้วปล่อยมันนะอีลมตายตอนนี้ก็เหลือแค่เราคุมเกตอีไฟเพราะอีไฟมันชุบได้นะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอืมต๊อกไปอืมแม่งมาจนได้นะบอกแล้วว่าแม่งชุบได้แม่งก็ชุบจนได้จริงๆนะแต่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ได้เล่นอีกเดี๋ยวเราก็ได้เล่นอีกขอใส่หน้าไปทีดิ ไปก่อนเลยน้องโอเค มันจะหุบใครก็ปล่อยมันแล้วนะครับ auto ได้อันนี้ตอนนี้ auto ได้นะไปเรื่อยๆกระเป๋ามันคงไม่แบบปุ๊บปั๊บไอ้เหี้ยเก็บสามเป็นไปไม่ได้นะครับ <laughs> ถ้ากระเป๋าเก็บสามก็ผมก็ลบเกมทิ้งแล้วล่ะนะเลิกเล่น <laughs> ไม่รู้ว่ายังไงแล้วนะเออ auto แล้วเก็บสามนี่ก็เออโอเคยอมต้องให้นะ อ่าโอเคนี้จบไป บ้านสิบอ่าเขาตีบ้านสิบโอ้ยนี่ศาสตร์เว้ยนี่ศาสตร์เว้ยแล้วเราตีต่อได้เลยปะเนี่ย เราตีต่อได้เลยปะเนี่ย วัชรินน้องรักเอาไงดีพี่ตีต่อได้เลยไหมครับพี่ขอสิบปีกรวดเลยได้ไหมฮะ บ้านนี้พี่ขอเลยแล้วกัน พี่คิดไม่ออกแล้วพี่ขอศาสตร์แล้วกันศาสตร์ใส่หน้ามันทีนะครับมันน่าจะวิวแต่มันไม่น่าวิวทุกตัวนะ โอ้ เสียของหมดนะเสียของหมด บ้านนี้คือยังไงมันเร็วแน่ๆนะมันเร็วแน่ๆแล้วก็คิดว่าไม่มีไม่มีวิวแต่ก็ไม่คิดว่ามันจะโล่งโจ้งขนาดนี้นะครับ เดี๋ยว mark ให้โอเคเออ mark มาหน่อยเร็ว บ้านขอบแหละต้องเอาสิบสอง สิบสองกับหกก่อนเปล่าวะ แต่ว่าจริงๆบ้านเจ็ดเราตีไปขนาดนั้นนะควรตีให้จบนะ ควรตีให้จบ บ้านเจ็ดตีจบเลยไหม บ้านนี้น่าจะเป็นนี่นะ ไม่มีกากอยกู อันนี้น่าจะเร็วมากไหมไม่มาก ไม่น่ามาก กลัวใจยังอะกลัวใจมันจะเร็วกว่านี้อะดิ <laughs> พอไม่เอาเสียว อ่ะงั้นก็เป็น อ่ะมาฝั่งนู้นนะ โอเคบ้านนี้นะครับบ้านนี้จะเป็นบ้านที่เอ่อต้องขออนุญาตใช้คำว่าเสี่ยงนะ อ่าขออนุญาตใช้คำว่าเสี่ยงเพราะว่าเอ่อ ด้วยความที่เราไม่มีตัวด้วยนะเราไม่มีตัวด้วยเราก็จะเล่นแบบว่าเอาบ้านที่มันไม่มี ไม่มีตัวลบบัฟนะเออไม่มีตัวลบบัฟ นะครับ เร่งมาปอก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  ตุกตักตุกตัก เราก็ยืนรอไปก่อนนะยืนรอไปก่อนปกปัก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 ยืนรอไปก่อนนะครับ แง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 เออโอเคโบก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 บุ้งเข้าไป ควง เจาะเข้าไป หิวขึ้นมาหน่อยเออเออแล้วก็หยุดห้ามหิวไปหน่อยดิน้อง โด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 อ่ะรี cooldown ให้เรานะอันนี้เราเราเราอืมรี cooldown ให้เราอย่างนั้นน่ะเหรอห้า win ไปแล้วน้องชาย นะฮะอ่าถ้าเกิดเราเอาบ้านเมื่อกี้เข้าแบบตัวลบ buff หรือเงือกลมไม่ได้นะแตกพ่ายนะผมบอกให้ อันนี้ก็ เอ่อ แฟงฟักยูแฟงฟักยูนะ ฆ่าฟักก่อน นะครับ แฟงฟักยูฆ่าฟักก่อน นะฮะแล้วก็อืมตีอืมใจเย็นน้องโอ้โหแรงจัดเลยดิแรงจัดเลยดิ อืมแรงจัดเลยดิ โอ้โหดึงมาทีกูร้องเลยนะ ดึงมาทีพี่ร้องเลยน้อง แฟงฟักยูแฟงฟักยูต้องเอาอยู่น้องชาย เอ้ยใจเย็นใจเย็นโอ้โหมันกลางแล้วจะดึงอีกแล้วปะเนี่ยดึงโอ้แฟงฟักยูยูไปแล้วหนึ่ง ใจเย็นน้องยูไปแล้วหนึ่งยูไปแล้วหนึ่งยังไม่ตายอีก โอ้โห แฟงฟักยูนะครับ เราจะโดนยูแล้วนะฮะ โอเคไปเรื่อยๆโอ้โหมันยังเอ็กหลุดออกมาอีกนะอืมขออนุญาตเลยขออนุญาตเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้าอีอีตัวไหนสตันเข้าตัวนั้นอะ <laughs> ตัวไหน stun กูรีบจบตัวนั้นก่อนเลยเออ โอ้โหนี่เอาจริงว่ะเอ้ยใจเย็นดิน้องใจเย็นดิน้อง เออเจาะเจาะเจาะใจเย็นน้องใจเย็นน้องพี่ใส่เคาน์เตอร์นะพี่ใส่เคาน์เตอร์นะ เออ อืมเริ่มเปลี่ยนเป้าไว้เริ่มเปลี่ยนเป้าตีไม่ตายต้องเปลี่ยนเป้า นะ เฮ้ย ใจเย็นน้องไอ้มืดนี่เอาใหญ่ไอ้มืดนี่เอาใหญ่ ทรงนี้สิ่งที่เป็นไปได้อยู่อย่างเดียวคือใส่ฮาร์กนะแต่เหมือนผมจะไม่มีฮาร์กไอดีนี้ อันนี้ก็น่าจะเป็นอนุบิดคาวแฟร์ได้แต่ว่าอย่าเลยนะตัวเราไม่พร้อมก็ไม่ต้องเล่นนะครับ ตัวไม่พร้อมอย่าขืน เออ มีใบ passive ลมลมมันจะเข้าแต่มันจะเข้าแต่โอเคอันนี้ได้อยู่อ่ะได้บ้านนี้ได้ เพราะว่าเดี๋ยวมันน่าจะใส่ skill หมู่เยอะนะครับมันน่าจะใส่ skill หมู่เยอะเพราะฉะนั้นคือเราเอาตัว standard มาก่อนนะครับอืมปอกปักปอกปักไปนะปอกปักปอกปักเนี่ยมีแต่ skill หมู่ทั้งนั้น นะครับเออหิวไปก่อน ตัวที่เราจะต้องฆ่าตอนนี้ก็น่าจะเป็น เอ่อ มองนะมอง พี่ขออนุญาตเปิดเกาะกันได้ไหมอ่ะเฮ้ย อืม เดี๋ยวมันจะฮิวละ มันจะฮิวอืมเออสวนดิวะจังหวะอย่างงี้ มองตัวนี้มันเอาเรื่องว่ะมันเอาเรื่องนะครับ อืมแม่งใบกูอีก <laughs> ไอ้มองตัวนี้แม่งแสบจริง จังหวะมันใช่จังหวะมันใช่ เฮ้ย เกินไปเปล่าพี่ พี่เกินไปเปล่า โอ้พี่เกินไปหรือเปล่าเนี่ย ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวใช้เดี๋ยวใช้เดี๋ยวใช้อ่าไลลี่กลาง ตายไปซะตายไปซะไอ้พึ่งน้อยกอยใจนะครับ โดนใบไม่เป็นไรฮะขอแค่ได้สวนพอต๊อกเข้าให้ แจ็คแจ็คอ่าหิวขึ้นมา ต๊อกเข้าให้อีกทีหนึ่งนะโดนไปสองต๊อกอือโดนไปสองต๊อก อ่ายังไง เฮ้ยใจเย็นดิน้อง กลางขึ้นมาเออแจ็คแจ็คแรงแรง ขอเข้าหน้าทีเออเออ นะฮะ ถ้าถ้ารวมมันเยอะถ้ารวมมันเยอะเราเลยได้เปรียบนะ เข้าไปที่ตัวนี้เลยอืมขอทีหนึ่งเซ เรียบร้อยนะครับ สวยงามเจ็ดวินฮะ เออเรียกความมั่นใจกลับมาหน่อย นี่อะไรวะเนี่ย บ้านอะไรบ้างวะเนี่ย เฮ้ย ได้ไหมวะจิ้มใครก่อนจิ้มมองก่อนนะ เราต้องจิ้มมองก่อนแต่จริงๆเราจิ้มอก่อนดีกว่า จิ้มอมีลบบัฟเราฆ่ายักษ์ จิ้มอลบบัฟฆ่ายักษ์อ๋อ ห่างๆเลยวะถ้าห่างขนาดนี้แม่งอยากจิ้มมองแล้ววะ รู้สึกอยากจิ้มมองวะ มองดูปวดหัวกว่านะ โอเคได้แบบนี้ได้ แม่งลบกูก่อนด้วยทัด ฉลาดนะเนี่ย ฉลาดนะเราอ่ะฮะ ฉลาดนักนะฉลาดนักนะ อืมฉลาดนักนะ ไม่ติดด้วย ไม่ติดด้วยเอาแล้วเอาแล้วมันเริ่มแล้วมันเริ่มมันเริ่มแล้วสตันไม่หยุดฮะสตันไม่หยุดฮะ เอาแล้วฮะ เฮ้ยเชี่ยสตันกูไม่หยุดจริงว่ะ โอเคอย่างนี้ได้ มันเข้าตัวนั้นเนี่ยอืมแรงซะด้วยดิ โอเคขออนุญาตกลางบัฟซะหน่อยเดี๋ยวจะต้องใบ passive มันเพราะมันไม่มีนี่ละ หิวขึ้นมาอีกทีนึง อืม ดูดิธาตุน้ำจะแพ้ธาตุไฟไหมวะ ฮะ จะแพ้ธาตุไฟปะวะ ถามจริงเหอะ จะแพ้ปะวะ เออ พอกลายพออย่างนี้กลายเป็นว่าอะไร เหมือนจิ้มออราเคิลน้ำดีกว่า เออเหมือนจะจิ้มออราเคิลน้ำแล้วดูดีกว่านะครับ ขออนุญาตเป็นทีมนี้แล้วกันมันไม่ใช่ทีม speed อยู่แล้วนะตัวที่จะเร็วก็จะมีแค่ตัวน้ำนะแต่ว่าเราน่าจะใส่นัวมันไปนะครับเราใส่นัวมันไปเริ่มจากการก็ ไม่ติดอีกแล้วว่ะมันเป็นอะไรวะ ติดตันหน่อยน้องเออติดตันหน่อยน้อง อืม คราวนี้เราต้องเล็งมาที่เราต้องเล็งมาที่อีนี่ละเราต้องเล็งมาที่ไอไอเย็กละนะต้องเล็งมาที่ไอเย็ก อ่ะ โอ้โหไม่ติดสองรอบติดนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าทำไมนะฮะ ทำบุญมาไม่พอหรืออย่างไร เออ สองรอบติด อ่ะไม่ติดอีก ไหม หลับหน่อยไหมไม่เอาอะไรเลยนะครับไม่เอาอะไรเลยเอาเข้ามาเอาให้มันจบจบไปน้อง แต่ตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วนะ เราแค่ เออติดสักทีครับผม เออแล้วให้ตัวนี้มันใช้ท่า เฮ้ยเฮ้ยใจเอ้ย โอ้โหมึงเอ็กขนาดนี้อีเวนนี่เคาน์เตอร์ด้วย ยังไงอืมยังไง ยังไง ยังไง โอ้ กับแตก นะ อืม อันนี้น่าจะได้ดาบสุดท้ายครับผม ขอให้โชคดี โอ้โห ขอให้โชคดีไหมล่ะ ฮะ ขอให้โชคดีไหมล่ะ ขอให้เธอใจดีกับฉัน มันไม่ใจดีกับผมเลยวะจริงๆนี่เรื่องจริงเลยเรื่องจริงผ่านจอ อืม ติดให้พี่หน่อยน้อง พอละพี่ โอ้โหเอาจนได้นะ จะเอาจนได้ครับเขาจะเอาจนได้ครับ แจ๊ะไปก่อน อืมเอ็กจนกูตายจนได้ นะครับ ครับพี่พอแล้วมั้ง เออ อืม อืม โอ้โห นั่งยองนั่งยองไม่หยุดเลยว่ะ บูเวิร์กพี่จะโดนไหมวะเนี่ย เออจนได้เว้ย อืม ตายนะเนี่ย อืม เออ <laughs> โอเคสิบวิน มันจะเอาผมสุดจริงว่ะ มันจะเอาพี่สุดจริงว่ะ อืม เกมเอาขนาดนี้แล้วต้องให้อะไรพี่แล้วล่ะนะ จังหวะนี้ต้องให้อะไรพี่แล้ว หนึ่งใบเสียวได้ <laughs> เงียบกิ๊บ <laughs> โอเค อ่าวันนี้น่าจะประมาณนี้ทุกคนแล้วยังไงขอขอบคุณเพื่อนๆมากนะที่ติดตามกันดูกันเอ้ยติดตามดูกันนะครับ แล้วพบกันใหม่อีกทีในคลิปหน้าฮะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน นะจ๊ะสวัสดีครับสิบวินกลุ่มครับพี่อ่า